สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวตัว GUCCI นะคะ ซึ่งเพิ่งจะออกมาจากช็อปสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองนะคะ ที่ช็อปพารากอนจะเป็นตัวอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งจะบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ค่อยได้เป็นนักรีวิวสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีของชอบสะสมส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ่ายดูเท่านั้น แต่วันนี้รู้สึกอยากรีวิวเพราะว่าไอตัว GUCCI dionysus เนาะเขาเรียกอาจจะอัดออกชื่อไม่ถูกต้องขออภัยแม่ๆท่านอื่นด้วยนะคะ คือรู้สึกว่าตัวนี้มันคนรีวิวน้อยไม่เหมือนพวกชาแนลหรืออะไรแบบนี้นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะแบบลองแชร์ลองอะไรดูบ้างแบบนี้ค่ะ ว่าการไปซื้อที่ช็อปหรือว่าซื้อที่ไหนอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงเนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยที่จะได้แบบ ไปซื้อที่ช็อปหรือว่ากุชชี่มันเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะก่อนจะซื้อต้องบอกว่าหารีวิวหาได้น้อยมากๆ คือส่วนใหญ่ก็จะมีกุจุกกระจิกคือไม่ค่อยเยอะอะค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปดูกันตัวข้างในจะเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มแกะกันเลยนะ แล้วก็จะมีถุงใหญ่มากถุงสวยมากดูดีมาก แล้วก็ที่สำคัญคุณ SA พนักงานกุชชี่ดูแลดีมาก ถ้ากระเป๋ามีปัญหาไม่ชอบเราซื้อแล้วที่ช็อปไทยนะคะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไหม เราก็ไม่เคยซื้อเมืองนอกเนาะก็ส่วนมากก็จะเป็นร้าน เขาสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ 14 วัน ถ้าเราไม่โอเค มันใหญ่ไป มันเล็กไป ไม่มั่นใจ กระเป๋ามีตำหนิมีปัญหา 14 วันหลังจากซื้อเปลี่ยนได้เลย น่ารักมากนะคะ แต่ถ้านี่คือเป็น กุชชี่ที่รู้สึกว่าตกปกติไม่ค่อยใช้ เพราะเขาจะเป็นแนวแฟชั่น เป็นสายแฟร์ เนาะคนที่แต่งตัวจัดๆคนที่แบบว่าแบบ แต่ถ้าเราเป็นสายไม่ค่อยแต่งตัวแล้วก็จะดูแบบไม่ค่อยรอด ตัวที่มันเป็นแบบว่า ที่มันดูแบบ ใส่อะไรก็ได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลุยเป็นชาแนลที่แบบว่า คนไม่ค่อยแต่งตัวหรือว่าคนแต่งตัวไม่ค่อยเก่งนะคะ เราต้องออกตัวก่อนนะว่าแบบ นี่ค่ะน้องมาในถุงแบบนี้น่ารักน่ารัก แล้วก็ มีห่อแบบนี้ดูดีด้วย แล้วก็จะมีบิลใบเสร็จเนาะ ขอเก็บกล่องก่อน กล่องใหญ่ดูดีสมฐานะมากเลยค่ะแม่แม่ค่ะ ก็จะมารีวิวแบบว่าง่ายๆ ไม่ได้มีความรู้เยอะแยะอะไรแค่รู้สึกว่าชอบก็ซื้อเลย ราคาตอนนี้นะคะ ปัจจุบันนี้เนาะ นี่เดือนมีนาเอา30 มีนา65 ราคาจะอยู่ที่ 99,099 อีกนิดนึงก็แสน แต่รู้สึกว่าตัวนี้จะออกมาก่อนหน้านี้แล้ว ราคาอาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดนี้ ตอนนี้น้องก็คือราคาขึ้นเรื่อยๆ แต่อาจจะแบบไม่ได้ขึ้นเหมือนตัวของ Chanel หรืออะไรอย่างนี้นะ ก็จะมีความขึ้น แต่ถ้าซื้อไว้ใช้ก็โอเค มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ dionysus นะคะ ตัวนี้จะมีตัวของ คริสตัลนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวไซส์ small สีเบจ คือส่วนตัวใหม่ชอบสีเบจด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะใส่กับเสื้อผ้าได้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราแต่งตัวไม่ค่อยเก่ง น่าจะหยิบจับอะไรที่มันแบบ ดูเป็นเบจเป็นกลาง เข้ากับสีเล็บเลยค่ะ สองฝั่งสวยมาก เดี๋ยวเรามาแกะเลย ตัวนี้เป็นใบใหม่เลยเพิ่งออกมาจากช็อปดูข้างๆ ตัวนี้จะขนาดเท่ากับ ตัวChanel Classic 10 นะคะ เท่าๆกัน เลยรู้สึกว่าเอาตัวประมาณนั้นก็ได้เพราะเราสะพายคลาสสิก10แล้วมันน่าจะเหมาะกับเรา คือใหญ่กว่านี้ก็กลัวว่ามันจะหนัก เพราะว่าเห็นรีวิวมาบางส่วนแล้วจะบอกว่าน้องค่อนข้างหนักนะ แต่ตัวรุ่นใหม่นะคะ ทางช็อปนะคะ บอกว่าสายเนี่ยเขาจะมีความน้ำหนักเบาขึ้นนะ เดี๋ยวเอาไปแกะกันเลย น้ำหนักเบาขึ้น แล้วก็ไม่ทำให้หนักมาก ไม่เหมือนกับตัวนั้นมันทั้งใหญ่ แล้วก็มันก็จะทำให้มัน หนัก หนักบ่าเหมือนแบกตลอดเวลานะคะ แต่รู้สึกว่าไซส์นี้กำลังน่ารักนะ ถ้าสูงประมาณไม่เกิน167 170เพราะใหม่อะสูง165น้ำหนักก็ประมาณ52ทางคุณ SA ต้องไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อ คุณเจน่ารักมากที่ช็อปพารากอนนะคะ แนะนำดีว่าอันนี้เหมาะกับคุณนะ อันนี้ไม่เหมาะนะ อันเนี้ยก็รู้สึกประทับใจ รู้สึกว่าถ้าซื้อกุชชี่ครั้งต่อไปต้องซื้อที่คุณเขาแน่นอน กับซื้อกับเขาแน่นอน นี่มาแล้วค่ะอ๋ออันนี้ก็จะได้เป็นถุงผ้าประมาณนี้นะคะ ให้ใส่น้อง ไว้เป็นผ้า แล้วก็จะมี การ์ดแบบนี้ การ์ดใบเสร็จก็ ออกจากที่ไหนยังไงแบบนี้เป็นตัว sleeve นะคะ แล้วก็เป็นการ์ดแบบนี้ โอ้ยมือใหม่หัดรีวิวนะคะการ์ดเนาะ และขอโทษค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้ เผื่อเราเกิดอยากขายต่อหรือว่าใช้แล้วเบื่อแล้วรู้สึกว่าโอ้ฉันอยากจะเอาน้องไปเป็นตัวอื่น หรือว่ารู้สึกว่าใช้แล้วไม่โอเค ก็สามารถขายเรามีเอกสารครบว่าเราซื้อจากที่นี่มันก็จะเป็นขายได้ง่ายขึ้นเนาะ ก็ลองดูเผื่อใครอยากจะซื้อเก็บซื้อใช้ก็สามารถได้หมดเลย ก็เพิ่งจะแกะสายโซ่นะแม่ๆคือมันใหม่มาก กลิ่นเป็นหนังหอมๆแต่ไม่ได้หนังแบบเหม็น เหม็นรู้ว่าเป็นพลาสติกอะไรแบบนั้น อันนั้นคือดมแล้วคือจะรู้เลย แต่ถ้าเป็นของพวกนี้ค่ะ เป็นชาแนลเป็นกุชชี่หรืออะไรมันจะมีกลิ่นความหนังความ สวยนะคะ ตอนแรกรู้สึกว่ามันเล็กไปกับไม่เหมาะกับเราหรือเปล่าเนาะสามีก็บอกว่าอันนี้แหละประมาณดี ทางคุณเจก็บอกว่าคุณใหม่อันนี้น่าจะเหมาะอันนี้น่าจะสวย cross body ได้นะคะแล้วก็สะพายข้างๆแบบนี้ก็ได้พื้นที่รีวิวอาจจะแบบว่าดูคับแคบไปนิดนึงเพราะว่าเป็นส่วนตรงนู้นเป็นโซนของลูกชาย รู้สึกว่าบางครั้งแบบ เราอยากจะเปรี้ยวๆบ้าง หมายว่าตัวกุชชี่เนี่ยเปรี้ยวๆเท่ๆเนี่ยต้องกุชชี่นะแต่ถ้าจะเป็นสายหวานสายคุณนายสายแบบ luxury แบบว่าคุณนายจัดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นตัวพวกชาแนลซึ่งก็ชอบเหมือนกันแต่บางครั้งเราอยากเป็นเด็กไงเราอยากแบบว่าน่ารักน่ารักเราอยากเป็นแบบอุ้ยเท่ๆเฟี้ยวๆอ่ะกุชชี่ก็ตอบโจทย์โดยเฉพาะรุ่นนี้มันก็จบนะทั้งชุดเท่ชุดหวานได้หมด luxury เหมือนกันกุชชี่ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ ก็ต้องมีไว้จับจอง แบบพูดแล้วเหมือนขายของให้เขาแต่โดยรวมนี่คือประทับใจมากสวยมากแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ปล่อยหรอกเพราะว่าน่าจะโอเคเพราะว่ารู้สึกว่ารุ่นนี้น่าจะอยู่อีก สักพักแล้วก็น่าจะเป็นตัวที่จะต้องราคาขึ้นเรื่อยๆถ้าใครพอมีกำลังซื้อหรืออะไรเงี้ยก็ลองซื้อเก็บไว้ได้นะคะหรือจะเป็นตัวมือสองก็ได้ราคาก็ยังไม่สูงมากเนาะมือสองก็อยู่ที่ประมาณ 5-6 หมื่น 70,000แล้วแต่สภาพนะคะตัวเองถ้าสภาพ ดีๆหรือว่าเพิ่งออกจากช็อปเพิ่งใช้ไม่ชอบก็อาจจะราคาลดหย่อนนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว ข้างในกัน ตัวนี้ สวยด้วยความมีแบบวิงวิงนิดนึงกำลังดีปุ่มเปิดจะอยู่ด้านข้างนะคะบีบปึ๊บปึ๊บ นะคะ อ่ะสมมติ ค่ะน้องล็อกอยู่อย่างนี้นะคะคุณแม่แม่ หรือใครที่กำลังสนใจอ่ะปุ่มเปิดน้องอยู่ตรงนี้ค่ะ น้องก็เปิดง่ายใช้ได้ไม่มีปัญหา ถึงอ๋อนี่แหกแหวกตรงนี้ขึ้นมาจะเป็นตัวผ้าคล้ายๆกับเขาเรียกว่าผ้าอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูก กำมะหยี่กำมะหยี่ผ้ากลับหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องขออภัยด้วยไม่รู้แต่โดยรวมแล้วมันคือมันดูเข้ากันโอเคแล้วข้างในก็จะเป็น พื้นที่โล่งๆแบบนี้ จริงๆเป็นคน แบกสัมภาระนะแต่รู้สึกว่าใบนี้โอเคได้ไม่ต้องใหญ่มาก เดี๋ยวมันจะดูไม่สวยแล้วก็มันจะหนักซึ่งตัวนี้ได้นะ ได้เลย iPhone กระเป๋าตังยาวลิปสติกการ์ดต่างๆ ของกระจุกกระจิกนิดหน่อย คือได้ โอเคกำลังสวยกำลังดี ข้างในก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้2ช่องช่องที่1จะเป็นแบบนี้ช่องที่ใหญ่ใส่อะไรก็ได้สวยแล้วก็จะมีตรงนี้เป็น เป็นป้ายเนาะ Made in Italy Gucci แล้วก็เป็นตัวโค้ดอะไรของเขาอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ต่างๆ ใดๆ มันจะมีสีดำ สีเบจ สีแดง แต่ถ้าแบบ กัน ตายอย่างเราคือแต่งตัวไม่เก่ง ก็แนะนำว่าเป็นแบบนี้ไป สวยมากๆ สวยมากๆ ควรมีจับจองสักหนึ่งใบนะคะ เผื่อวันไหนเราอยากรู้สึกเป็นสาวเท่ๆ หวานๆ เฟี้ยวๆ ดูแบบออกแนวแบบ ได้ อันนี้ขอยัดยืน เดี๋ยว ลืมปิดน้องค่ะ อ่ะ cross body บ้าง cross body บ้าง ก็จะอยู่ในแบบ ได้น่ารัก ไม่เล็กจนเกินไป ทางการก็ได้ หรือจะไปงานก็สวย ตอบโจทย์มากๆ รีบซื้อก่อนนะคะ ก่อนที่น้องจะราคาโหดไปมากกว่านี้ <laughs> แต่ถ้าใครที่ซื้อในราคาต่อก่อนหน้านี้ได้ก็ ยินดีด้วย แต่ถ้าใครจะซื้อตอนนี้ก็ได้อยู่นะ ราคาก็อย่างที่แจ้งตามต้นคลิปนะคะ